ครับสำหรับบ้านใครที่มีปัญหานกพิราบมาอยู่นะครับ เมื่อนกพิราบมาอยู่ที่บ้านเราก็กวนใจเรานะครับ ยิ่งเป็นหน้าฝนนะครับ ก็จะเหม็นนะครับ พวกมูลของเขานะครับ ก็วันนี้ผมมีวิธีการผสมยาครับกำจัดนกพิราบนะครับ ในเมื่ออยู่ร่วมกันไม่ได้เราก็ต้องกำจัดนะครับ ก็ ส่วนผสมเรามีไม่กี่อย่างครับ เดี๋ยวเราไปรับชม วิธีการผสมยากำจัดนกพิราบพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็มีข้าวสุก แล้วก็ที่สำคัญยาพารานะครับ เราก็จะเอาละลายน้ำไปเลยนะครับ หรือท่านจะเอาไปตำก็ได้ครับ ครับผมก็จะใช้วิธีการละลายน้ำไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้อง ใช้น้ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เกลือ เกลือต้องเยอะหน่อยนะครับ ก็ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่ให้ละลายไปเลยครับ เราไม่ต้องไปตำให้ยุ่งยากครับ ละลายใส่น้ำไปนะครับ จากนั้นก็อ่ะรอครับ รอให้เกลือแล้วก็ยาพาราครับ ละลายน้ำ เต็มที่นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรกำจัดนกพิราบนะครับ หรือนกชนิดอื่นก็สามารถใช้ได้ครับ ก็ไม่ได้ไล่ครับ คือกำจัดเลยครับ ในเมื่อเราอยู่ร่วมกันไม่ได้นะครับ เพราะว่า นกพิราบนะครับ สกปรกมากนะครับ ก็บางบ้านก็ทำฝ้านะครับ แล้วก็ไม่ปิด นะครับ เป็นที่อยู่ของเจ้านกพิราบอย่างดีเลยนะครับ ครับปล่อยให้เขาละลายนะครับ สักครู่ นี่ครับ พอเกลือเราละลายได้ที่นะครับ ก็เอามาเทใส่ข้าวสุกของเราครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากับข้าว ครับพอนกกินเข้าไปนะครับ ยาพาราแล้วก็เกลือ จะไปทำปฏิกิริยานะครับทำให้นกนะครับ ทุรนทุรายแล้วก็ ตายไปในที่สุดนะครับ ก็ อย่าโลกสวยกันนะครับ เพราะว่า ในเมื่อเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ครับ เราก็ต้องกำจัดนะครับ จากนั้นก็ทำการเอาไปตากแดดนะครับ ให้มันมาหรือถ้า ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ ก็ใช้พัดลมเป่านะครับ ได้ครับ นี่ครับก็เกลี่ยให้ทั่วๆนะครับ ก็ใช้พัดลมเป่าสักครู่นะครับเดี๋ยวเขาก็หมาด แล้วก็สามารถเอาไปวางไว้บริเวณที่ นกพิราบนะครับชอบลงมาหาอาหารนะครับ ก็แนะนำนะครับอย่าให้พวกไก่นะครับกินนะครับ ไก่อาจจะตายได้นะครับ หลังจากเราใช้พัดลมเป่าให้แห้งพอหมาดนะครับเราก็นำมาวางไว้นะครับถ้าบ้านใครมีไก่ก็วางไว้สูงๆหน่อยนะครับกันไก่จะมากินนะครับ นี่ครับก็ง่ายมากนะครับวิธีการกำจัดนกพิราบนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม พร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ